ตาเอ สวัสดียามเย็นๆนะฮะ สวัสดียามเย็นที่ดงยะปานะครับ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมา โอ้ ดูดูดู เต็มลำเต็มลำฮะเต็มลำ ไปครับวันนี้เรานำสินค้าจาก เอ่อบ้านดงยะปานะฮะ ไปไปไปนี่พ่อค้ารูปหล่อของเราฮะ <laughs> ไอ้แล้วทุเรียนไปเอาที่ไหนอะต้นอะ
อ๋อต้นเดี๋ยวเดี๋ยว
มีตรงไหน
มีมี
โอเคครับผมนี้เราได้เดินทาง จะกลับ sukhothai นะฮะออกจากดงบ้านดงยะปานะฮะ นี่ของเต็มลำเลยครับอยู่ข้างหลังนะฮะ เอาสินค้าจากบ้านดงยะปานะฮะผลไม้นะครับไป ที่ตลาด sukhothai นะฮะเดี๋ยวใครอยากได้อะไรนี่ไปที่สมพรบาร์เบอร์นะฮะหน้าโรงเรียนอุดมครับไปติดต่อได้ อยากได้ทุเรียน
แต่แต่ขายอยู่หลังโรงเรียนอุดม
อ่าแต่แต่แต่สินค้าอยู่หลังโรงเรียนอุดมนะฮะแต่ไปติดต่อได้ที่หน้าโรงเรียนอุดมนะฮะร้านสมพรบาร์เบอร์นะครับ นี่อันนี้ให้ชมบรรยากาศกันก็ เดี๋ยว ให้ชมบรรยากาศก่อนสินค้าก็จะมีผลไม้นะฮะพืชผักนะฮะจากบ้านดงยะปานะฮะนำสู่ตลาด sukhothai นะครับมีทุเรียนนะครับทุเรียนภูเขาดงยะปานะฮะอ่า เดี๋ยวลองกองลังสาดรอก่อนนะฮะเงาะรอก่อนนะฮะวันนี้มีเอามีมังคุดเนาะ
เออมังคุด
เนี่ยมีมังคุดติดไปประมาณสัก สิบยี่สิบโลได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศก่อน เฮ้ย อ่ะอันนี้
โอ้โหบรรยากาศ
บรรยากาศดีนะครับนี่ครับหมู่บ้านดงยะปาศรีสัชนาลัย sukhothai ฮะ นี่ฮะทุเรียนลองกองลังสาดอยู่บนยอดภูเขานู้นนะครับที่เราไปแว้นกันมานะฮะ นี่ชมบรรยากาศเลย วันนี้เรากำลังเดินทางกลับ sukhothai นะฮะตอนนี้เรามาตั้งแต่เช้านะฮะกลับกันตอนเย็นเลยครับห้าโมงเย็นแล้ว ไปชมบรรยากาศการเดินทางนะครับ ชมวิวกันไป นี่หมู่บ้านดงยะปานะฮะ สุดเขตชายแดนของจังหวัด sukhothai นะฮะ ข้ามภูเขาลูกด้านหลังนี้ไปก็จะเป็นลับแลอุตรดิตถ์นะครับ ชมวิวกันไปชมบรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวอีกหน่อยหมู่บ้านนี้จะมี ที่พักเนาะ มีที่พักมีโฮมสเตย์นะฮะ นอนกินทุเรียนกันถึงสวนเลยครับ อ๋อเดี๋ยวมาแวะนอนบ้าน มาตั้งแต่ ออกตั้งแต่ sukhothai เก้าโมงนะฮะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นก็ พี่สมพรได้พาไป ไปขึ้นภูเขานะฮะแว้นมอเตอร์ไซค์นะครับขึ้นภูเขากันเลยหวาดเสียวมาก <laughs> กลัวความสูงด้วยโอ้ยวิววิวดี บรรยากาศยามเย็นนะประมาณห้าโมงกว่า เดินผ่านในหมู่บ้านดงยะปานะฮะ นี่นี่เรียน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  บรรยากาศอย่างดีนะครับ
ถ้าหน้าหนาว
อืม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูต้นทุเรียนกัน ว่าทุเรียนพื้นเมืองอ่ะนี่มีลงลงให้ดูลงก่อน นี่นี่ทุเรียนนะครับทุเรียนเยอะแยะเลย นี่โอ้โหเยอะแยะเลย
อืม
โอ้ทุเรียนอย่างเยอะเลย นี่ฮะโลละ โลละสองร้อยสามสิบหลงเหรอ
เออ
หลงโลละสองร้อยสามสิบนะฮะที่สวนนี้นะฮะ ตอนนี้ราคาทุเรียนของ ทุเรียนภูเขาที่ดงยะปานี่ฮะถ้าเป็นหมอนเนาะ
อ่า
หมอนก็เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ อ่าที่ ที่นี่เลยครับขายที่หมู่บ้านเลยนะฮะกิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ
เรียนเด็ก
ก็เป็นทุเรียนดิบนะฮะถ้าไปถึงเมืองแล้วก็เราจะขายกันที่ประมาณร้อยร้อยแปดสิบเนาะประมาณร้อยแปดสิบสองร้อยบาทแนะนำซื้อไปเถอะครับเพราะว่าวันนี้ผมไปสวนมาแล้วเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีความยากลำบากนะในการไปเอาครับเราต้องขึ้นไปบนนี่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  ใส่แว่นใส่แว่น แว้นนะเนี่ยต้องแว้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปภูเขานะฮะ ก็ เอ่อคนที่ไปเก็บนี่ก็ต้องปีนภูเขาขึ้นไปเก็บนะฮะแล้วก็เอาลงใส่ มอเตอร์ไซค์แล้วก็แว้นลงมาจากเขาครับคือแค่การไปเอาทุเรียนนี่ก็ยากลำบากนะฮะ ก็ อันตรายด้วยเสี่ยงชีวิตด้วยก็เลยบอกว่าคนที่ซื้อกินนะกินไปเถอะครับผมโลละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนี่กินไหมครับ ผมไปอยู่ญี่ปุ่นมากินลูกเราเป็นพันสองพันยังต้องซื้อกินนะอยู่บ้านเราประเทศไทยอ่ะหาของกินง่ายๆนะไม่ได้แพงมากนะครับ พร้อมที่จะซื้อกินก็ได้แบบง่ายๆกินไปครับโลร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทลูกละสี่ห้าร้อยกินไปครับต่างประเทศเขากินกันลูกละสองพันสามพันสี่พันก็ยังกินกันได้นะ ของของอร่อยอร่อยของประเทศไทยนี่แบบ มีเยอะแยะนะฮะ
แล้วของสดด้วยนะ
สนับสนุนอ่าสนับสนุนของของไร่ของสวนของเราสนับสนุนคนไทยด้วยกันเองนะครับผมอุ้ยวิวดีนะ นี่ อันนี้ก็ชมบรรยากาศการเดินทางกลับนะครับพร้อมกับวิวสวยๆของหมู่บ้านดงยะปานะฮะ ที่ดงยะปาก็นี่ครับมีมีหลากหลายนะครับไม่ใช่มีแค่ทุเรียนนะ เนี่ยปลูกกล้วยมีไผ่นะ พืชผักผลไม้เยอะมากนะที่ดงยะปานะครับ ก็ สู้จังหวัดอื่นๆได้สบายนะบรรยากาศดีๆครับเดี๋ยว อากาศดีๆใครอยากมานอนป่านอนเขาก็เดี๋ยวมาได้นะฮะเดี๋ยวติดต่อพี่สมพรเลยนะครับเดี๋ยวมีที่ลานกลางเต็นท์นะมีลานกลางเต็นท์มีที่พักมีโฮมสเตย์เยอะแยะเลยครับเดี๋ยวอนาคตนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ
ใช่
sukhothai อีกแหล่งหนึ่งนะฮะ อยู่กับสวนผลไม้ชมกับบรรยากาศภูเขาครับ มาเที่ยวกันได้นะฮะพร้อมไฮไลท์การขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นยอดเขานะฮะ ซึ่งหวาดเสียวที่สุดเลย
ขึ้นขึ้นขึ้นทางก็ผ่านนาต้นจันทร์นะ
เออใช่อ่าสำหรับคนที่มาเที่ยวนาต้นจันนะด้านหน้านี้ครับเป็นหมู่บ้านนาต้นจันนะฮะเลยมาอีกนิดนึงครับ จะถึงบ้านดงยะปาเลยครับสักกิโลพี่
ห้าโล
ประมาณจากจากจากอะไรนะนาต้นจันนะฮะมา มาที่นี่ดงยะปาประมาณอีกสิบห้าโลนะครับก็มาชมบรรยากาศภูเขากันนะครับมีภูเขามีผลไม้เยอะแยะเลยครับมาตามฤดูกาลนะฮะถ้ามาเดือนเดือนนี้เดือนอะไรมิถุนาใช่ไหมช่วงมิถุนานี่ก็จะเป็นทุเรียนอ่าแล้วก็มิถุนาสิงหากันยาเนาะกันยาก็จะเป็นลองกองลองกองลังสาดนะช่วงนี้จะได้เป็น เอ่อทุเรียนกับ เงาะเนาะเงาะลองเงาะเริ่มออกนะและที่สำคัญที่นี่มีกาแฟด้วยนะครับ คือบางบ้านเขาปลูกกาแฟนะฮะไม่บ้านพี่สมพรก็มีนะครับแต่แบบเน้นมาทางทุเรียนซะมากก็ลองกองนะฮะมีมีกาแฟด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปข้างหน้าจะมา มาพาไปชิมกาแฟกันเลยเลยบ้านพี่ไปใช่ไหม
ใช่
อ่า เดี๋ยวมันมีกาแฟของดงยะปานะครับ เพราะต้นผมขึ้นไปบนภูเขานี่มีต้นกาแฟเยอะแยะเลย แต่แค่เรายังไม่ได้ไม่ได้มาสายกาแฟนะครับ วันนี้เรามาสายทุเรียนกับผลไม้กัน เดี๋ยวกาแฟก็อ่าจะเป็นรอบหน้านะฮะเดี๋ยวจะพามากินชิมกาแฟที่ดงยะปาสุโขทัยกัน สุโขทัยเรามีอะไรดีๆเด็ดๆเยอะแยะครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปแล้วมาลงทางช่อง YouTube ลง Facebook อัพทาง TikTok มารับชมกันนะว่าสุโขทัยก็มีดีเหมือนจังหวัดอื่นๆครับ บรรยากาศครับโอเคครับคลิปนี้ ขอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาทำอะไรกันก็ มีหลายๆหลากหลายนะครับของผมจะไม่ได้เน้นนะไม่ได้เน้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะรวมความหลากหลายไว้ในในช่องนี้นะฮะเพราะมีเป็นคนที่ว่าหัวสมองนี่ไปเรื่อยครับไม่ไม่ได้จำกัดอย่างใดอย่างหนึ่งครับ คิดอะไรได้ก็ทำอย่างนั้นนะฮะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับช่อง เอ เอ็ม sukhothai Barber นะในช่อง YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เปิดช่องรับรับรายได้แล้วนะมีรายได้เข้ามาแล้วครับ สามสี่ ดอลลาร์ <laughs> โอเคได้อยู่ก็ทำกันยาวๆครับ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินนะฮะเดี๋ยวเราจะมาถึงบ้านบ้านที่เขามีต้นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวพาไปชม บ้านที่เขามีต้น เดี๋ยวให้พี่สมพรไปติดต่อก่อน นี่
เออ
เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า จะมีต้นหรือเปล่านะ โอเค เพียงเท่านี้ก่อน